ท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี เวลาที่ทุกท่านรอคอยมาถึงแล้ว ขอต้อนรับเข้าสู่ OPP Excellence T1 Team Herbal Innovation งานที่จะจุดประกายแรงบันดาลใจ และเปิดเส้นทางธุรกิจใหม่ ด้วยพลังของสมุนไพรไทย วิทยาศาสตร์ วิสัยทัศน์อนาคต และในวินาทีนี้ได้เวลาพบกับคนสำคัญของเวที ขอต้อนรับผู้ดำเนินรายการสุดพิเศษของเรา ผู้ที่จะพาคุณไปพบกับโอกาส ความรู้ และแรงบันดาลใจแบบไม่มีที่สิ้นสุด ขอเสียงปรบมือดังๆ ต้อนรับพิธีกรของเรา